สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาวรัตน์เด้อพี่น้อง ออกมานาอีกแล้ว ช่วงนี้อยู่แต่กับไฮ่กับนาพี่น้อง ออกมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง มื้อนี้จ้างเขาเจ้ามัดนำเนาะ ทั้งจ้างมัดทั้งจ้างตัดนำ แต่ว่ามื้อวานนี่ก็ใกล้สิเคิ่งแล้ว มื้อนี้ก็ว่าอยากให้มันแล้ว จักสิแล้วหรือบ่ ถ้าแล้วก็สิมีแต่ขนแล้วก็มัดเนาะ จ้างคนในบ้านนี่แหละพี่น้อง นี่นานี่แหละ หาก็ได้สองคน แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันละขนดอก มัดกองไว้ ถ้าเบิ่งสวยๆ ว่าสิมีคนมาอีกบ่เนาะ แต่มื้อวานนี่ก็มีคนถามอยู่ว่าบ่จ้างมัดบ่ ถ้ามีคนมามัดให้หลายแฮ่งดี แต่ว่ามันก็แห้งเร็วเด้อพี่น้อง หาก็ตัดมื้อวานนี่ แต่ว่ามันแห้งเบิดแล้ว ทางลุ่มก็สามคนตัดเนาะ มีบ่าวแป๊บกับอีพ่อ แล้วก็จ้างคนผู้หนึ่ง มื้อวานนี้หาเครื่อง ลุงมาซอยกับอาว แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นยังไปเฮ็ดงาน แต่ก็ไวอยู่เด้อพี่น้อง นี่ก็ฮอดกกกุ่งนี่ก็เคิ่งแล้ว เฮาก็เลาะหาเกี่ยวข้าวล่มตามฮ่มนี่แหละ มื้อวานนี่ก็ได้แต่สวนพุ้นล่ะพี่น้อง เฮาไปเกี่ยวข้าวล่มก่อน เริ่มแปนไปแล้วพี่น้อง พุ้น ทางพุ้นก็ขนข้าว มัดข้าวเนาะ ไผก็ฟ้าว พายุมาเขาเจ้าว่ามื้ออื่นฮอดวันที่ 9 แต่บ่ฮู้ว่ามันสิฮอดเฮาหรือบ่ ถ้าหมาน ถ้าดวงดี ก็ฝนบ่ฮำเนาะพี่น้อง แต่ว่าเคิ่งแล้วแหละ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ 10 โมงแล้วเด้อพี่น้อง สามเครื่อง สี่เครื่องเนาะ อีพ่อยังขึ้นเทิง แต่ว่าน้ำน่ะยังหลายอยู่เด้ ทางลุ่มนี่ข้าวบ่อยากงาม แต่ว่ามันอยากก้อยแล้ว มันแต่โดนละ หาอะไรเหรอ ให้ตัดแน่เครื่องหนึ่ง <laughs> ให้ตัดแน่เครื่องหนึ่ง
เกี่ยวแล้วบ่รู้แล้วครับ
แล้วแล้ว
ตัดแล้วแหละ สบายดีพี่น้อง
เธอใส่หมวกแล้วมันมืด
นี่แดดแจ้งจังป้าง
ถ้าเบิ่งมื้ออื่น เขาว่าพายุมามื้ออื่น
คันแดดมื้อหนึ่งแล้วมื้อต่อไปแล้วฝนสิตกเขา
แต่ละเทื่อเฮาดวงดี เทื่อฝนบ่ฮำเด้
ว่าบ่ได้ทำงาน เขาก็ตึงพี่น้อง
จ้างเขาเจ้ามาตัดนำ
น่าสิแล้วอยู่แล้ว มา
หลายเติบ
50 ไฮ่
กายเหรอวะ
แม่นเบิดนี่หรอ
จนฮอด ปู ฮอดหัว ฮอดหลักหัวพุ้น
อยู่เอาซื้อน้ำมันบ่
ผู้น่าสิแม่นนะ น้ำมันเบิดแล้วในทางตู้ใหญ่ๆ นะ คิดว่าสิพอได้ซื้อน้ำมันมา 10 กว่าลิตร เป็นแบบ 20 ลิตร ทางนี้นะมัดย้ายไว้พี่ปุ๊
เขาเจ้า
มัดแซวๆ
พอดีมันถืกช่วงว่าง
แม่น
บ่มีคนเลย
เขามามัดให้เฮาสามคน
มื้อนี้ของเฮาก็ทั้งมัด ทั้งมัดทั้งขน เก็บขึ้นไปไว้เนาะ
สิได้ขนอยู่บ่เฮาอะ
มื้ออื่นนี่แหละ
น่าสิเป็นมื้ออื่นถูกบ่จ๊ะ
นี่แหละคันตัดให้แล้วนี่อาจสิเป็นตอนแลง อาจสิแล้ว
ถ้าแล้วนะ
ตัดทุกคนตัดเข่าอยู่ราวๆ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
บ่ฮอดดอกเฮา ຍາມນີ້ກໍຊິໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງຈັກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເບິດຍາມກ່ຽວແລ້ວ ໃຜກະ ປູໄປເນາະ. ແຕ່ກໍໄວແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫວ່ານປີແລກນະ ແຮງກະຂີ້ຮ້າຍກວ່ານີ້ເນາະ. ທາງລຸ່ມນີ້ມັນບໍ່ງາມ ປຸຍ ຝຸ່ນບໍ່ເຖິງມັນ. ທາງເທິງນະ ທາງມັນໃສ່ຂອງໝູເຂົາເຈົ້າແດ່ ກໍໄດ້ກິນໝູນຳເຂົາເຈົ້າ. ຄັນເຮົາໃສ່ ຊື້ຝຸ່ນຄອກມາໃສ່ ທັງຂີ້ໝູທັງຂີ້ງົວ. ທາງລຸ່ມນີ້ແຮງ ມັນເປັນເດີ່ນເປັນເດີ່ນຢູ່ ກັບຝົນຂາດຊ່ວງ ແລ້ວມັນຕາຍ ມັນບໍ່ງາມ. ຜັກເປັນຮວງເສີຍເດ້ ແຕ່ວ່າມັນຕ່ຳ ເດີ່ນແຮງໂພດ. ສາມເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ ຜູ້ລະໜ້າກໍແລ້ວໄຮ່. ນີ້ຖ້າເປັນເຊິ່ງນີ້ນະ ເຊິ່ງວ່າແບບຕັດນີ້ນະ ມັນຕັດຍາກ. ຖ້າຕັດແລ້ວກໍຖ້າແຕ່ມັດກັບຂົນ ກໍບໍ່ຍາກດອກພີ່ນ້ອງ ຂົນກໍ ອັນນີ້ມັນຂ້າວຫຼືອະໄລ?
ຢ້ານແຕ່ຢ່າງດຽວ ຢ້ານແຕ່ພາຍຸມາເນາະ ຖ້າມັນກາຍກໍດີ. ຖ້າມັນບາງນະ ມັນຕັດກະຍາກ ນານແລ້ວ ຖ້າມັນໜາແລ້ວໄວ. ມັນຊິບໍ່ເປັນພອນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າຫຍ້າຫຼາຍກະ ມັນຊິມີແຕ່ພອນຫຍ້າ. ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ບໍ່ເຫັນແມງມັນຫວາ ແຕ່ເກົ່າຄັນຕັດເຂົ້າກ່ຽວເຂົ້າແມງມັນຫຼາຍ. ບ່ອນໃດທີ່ມັນຫຍ້າຫຼາຍໆ ກໍພໍຖິ້ມກໍຖິ້ມນຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັດແຕ່ຫຍ້າຫຼາຍກໍບໍ່ໄຫວ. ແຖວອ້ອມແອ້ມນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າແລ້ວແລ້ວ ໃນບ່ອນນີ້ກໍເຫຼືອແຕ່ເຂົາເຈົ້າມັດ ມີແຕ່ເຮົາແຫຼະຫາກະຕັດ. ຕອນເຊົ້າກັບຕອນແລງນະ ຕອນເຊົ້າມັນຊິຍາກ. ຊ່ວງນີ້ມີແຕ່ລົງຄລິບຕັດເຂົ້າກ່ຽວເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຝາກເບິ່ງໃຫ້ແດ່ເດີ ຢ່າຟ້າວເບື່ອກັນເດີ ຍັງບໍ່ໄດ້ພາກັນໄປທາງໃດຢູ່.
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีมมัดข้าวเนาะ ว่ามีจักคน ทีมมัดข้าวพี่น้อง ไวเติบอยู่เด้ สามคน ซุเพิ่นหากะมาหว่างบ่เหิง แต่กะมัดใหญ่อยู่ มัดข้าวตัดเนาะพี่น้อง ข้าวตัดมันสิมัดยากกว่าข้าวเกี่ยว ได้จักร้อยแล้ว ได้จักร้อยแล้วเจ๊ ของเจ้านั่นแล้วแหละ ได้จักสอบ ฮอดอยู่ 100 130 40 หรือ 30-40 สอบ
เก็บไปเด้อ ตัวบัดเนี่ย เก็บไปเด้อ
เก็บโลด เก็บแล้วเฮ้ย โอ้ ของเอื้อยตุ๊กนะแฮง มันเก็บได้อยู่ประมาณสามสอบ
ไก่เขี่ยทางนั้นแฮง
โอ้ ไก่กินเบิดแน่ ได้ไฮ่น้อยๆ หั่นนะ บ่เหลือเลย
ไก่กินนะ
เออ ในแถวข้างนี่บ่ได้ยัง สู้พ่อใหญ่กิ้งบ่ได้บ่จัก <laughs> ลูกเจ้าพัดอยู่นำไผซะ เด็กๆ เจ้าอยู่นำไผ
เลิศแล้ว
ทางนี้ก็มัดพี่น้อง เพื่อสิได้ร้อย เฮาน่ะเบิดมื้อนะบ่ได้พอร้อยดอก ขึ้นหาเอาน้ำก่อนพี่น้อง แล้วพี่น้องจ้า มาฮอดนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาวรัตน์เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อ ไปแล้ว สบายดี